สวัสดีค่ะ ครัวน้ำทิพย์มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำต้มยำปลากระพงน้ำข้นค่ะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ใส่น้ำตั้งหม้อ รอให้น้ำเดือดแล้วใส่เกลือค่ะ ใส่ข่าหั่นแว่น รากผักชี ตะไคร้หั่นแฉลบ หอมแดงทุบบุบ รอให้น้ำเดือดอีกครั้ง แล้วใส่ปลาลงไปค่ะ ปลากระพงใส่ทีละชิ้นนะคะ ใส่ลงไปทีละชิ้นนะคะ อย่าคนเป็นอันขาดนะคะ เดี๋ยวจะคาว รอให้ปลากระพงสุกเลยค่ะ ปลาสุกแล้วให้ใส่นมสดลงไปค่ะ แล้วใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่เห็ดฟาง ใส่พริกขี้หนูสับค่ะ ใส่ผงปรุงรส ปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่น้ำพริกเผา ใบมะกรูดฉีก ผักใบเลื่อยและผักชี ปิดไฟเตาได้เลยค่ะ ใส่น้ำมะนาว คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ โรยพริกแห้งทอดค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำปลากระพงน้ำข้น พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ